จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
จนได้ตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น12 ไปครองเอาเถอะครับคุณฮะ
โอ้โห
ได้ไหมฮะ
ดีมากขนลุกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์สำหรับน้องแม็กซ์นะคะ อภิสรนั่นเอง นอกจากความฝันของการเป็นนักร้องที่เจ้าตัวฝึกฝนมาตลอดทั้งซีซั่นแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่แม็กซ์เนี่ยดูเหมือนจะสนใจเป็นพิเศษก็คืองานด้านการแสดงนั่นเองนะคะ เรื่องนี้เจ้าตัวเผยผ่าน My True Inside ค่ะว่าหลังจากโจทย์วิกละครเวทีทำให้ตัวเองเนี่ยเริ่มสนุกกับการแสดง และอยากท้าทายความสามารถของตัวเองขึ้นอีกด้วยค่ะ
ตอนที่เราได้เรียนการแสดงในบ้านอะแรกๆเรากลัวนะครับแต่พอได้เรียนแล้วพอเราเริ่มแบบแสดงได้เรารู้สึกแบบเฮ้ยสนุกอะมันคืออยากลองดูว่าถ้าเราได้ไปแสดงจริงๆแล้วเป็นไงบ้าง
เรามีสนใจบทไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ผม ก็อยากได้บทแบบอยากลองเล่นเป็นร้ายๆดูครับเพราะว่าอยู่ในบ้านเหมือน ครูเขาอยากให้ผมลองเล่นแบบนี้บ้างถ้ามาเล่นร้ายจริงๆแล้วผมจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะผมเป็นคนนิ่งๆผมเป็นคนที่แบบยิ้มๆตลอดเวลาครับอยากดูว่าตัวเองจะร้ายได้ขนาดไหน
มีมาทาบทามบ้างแล้วสำหรับงานละครรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อจริงเหรอครับ ก็ดีใจครับถ้าอย่างนั้นก็คือแบบเป็นโอกาสที่ดีที่คือเหมือนโอกาสมาแล้วผมก็อยากจะคว้าไว้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ต้องรอชมกันต่อไปนะครับว่าจะมีดาวร้ายดวงใหม่ที่ชื่อว่าแม็กซ์อภิสรมาประดับวงการละครต่อไปหรือเปล่านะครับ ช่วยกัน เฮ้ยพระเอกก็ได้
เนาะ
พระเอกแบบว่าดูแบบเหมือนอารมณ์พี่ตุ้ยคมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คมคม ใช่คมคมไทยๆนะวิ่งหนีระเบิด อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงว่าวิ่งหนีเขาหรือเขาวิ่งหนีระเบิด
เขาวิ่งหนีระเบิดอย่างนี้ไงดูแบบเป็นแมนๆไทยๆอย่างนี้
อ๋อ นี่นะฮะ
อ่ะ
ปกติคุณชอบตีไม่ใช่เหรอ
ก็อวยน้องบอกว่าเผื่อให้น้องมีงานไง
อ๋อโอเค ผมก็แซวคุณไปงั้นแหละนะฮะ นั่นก็ทั้งหมดของช่วงนี้นะครับ
ค่ะ